จังหวัดพังงาก็มีแหล่งท่องเที่ยวให้คุณผู้ชมเหมือนกันนะครับเป็นตลาดที่ผมอยากให้คนไปเที่ยวมากที่สุดเลยเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนนะครับเปิดตลาดเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่เอาสินค้าการเกษตรอาหารการกินต่างๆของใช้ของประดับที่ทำเองมาขายนะครับแล้วก็มีการร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้าได้ด้วยครับ กลายเป็นตลาดวิถีพื้นบ้านชื่อดังของอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาไปแล้วนะครับไปเที่ยวชมหลาดลองแลแอดบ้านบางนุนะครับอยู่หมู่หกตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวนิยมมากเลยนะครับจนกลายเป็นอันดับหนึ่งในย่านอันดามันทุกวันอาทิตย์นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจับจ่ายสินค้าหลายพันคนนะครับขณะที่บางคนก็รีบมาช่วงเช้าก่อนจะเปิดตลาดก็จะได้มาทำบุญตักบาตรนะครับบนถนนสายบุญด้านหน้าตลาดด้วยเรียกว่าร่วมบุญกันทั้งแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวพร้อมกัน ส่วนบรรยากาศในตลาดนะครับที่อยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันของหมู่บ้านนะครับมีนักท่องเที่ยวแห่มาชมมาชิมช็อปกันตั้งแต่เช้าไปตลอดทั้งวันเลยครับมีร้านค้ากว่าร้อยล้านนะครับต่างร่วมกันแต่งกายแบบพื้นถิ่นมาขายของกันด้วยรอยยิ้มนะครับแล้วก็มิตรไมตรีบางส่วนซื้ออาหารแล้วก็มีที่ให้นั่งกินที่ตลาดที่เขาจัดไว้ให้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านบางนุเล่าให้ฟังว่าหลาดลองแลหรือว่าตลาดลองแลครับเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านในชุมชนเลยครับเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรในหมู่บ้านนะครับหรือว่าในชุมชนตำบลกะไหลแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยได้นำเอาของดีนะครับที่มีคุณภาพมาขายกันและเป็นตลาดปลอดโฟมนะครับของที่ขายก็ไม่แพงด้วยเปิดทุกวันอาทิตย์ แปดโมงถึง สี่โมงเย็น
ซึ่งที่นี่จุดเด่นก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมทางด้านอาหารค่ะ มีขนมพื้นบ้านแล้วก็อาหารพื้นถิ่น รวมถึงการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดนี้เป็นตลาดที่มีการบริหารจัดการขยะได้อย่างยอดเยี่ยมมากค่ะ มีการคัดแยกขยะนะคะ แล้วก็มีการรณรงค์ให้ทั้ง ลูกค้าและก็พ่อค้าแม่ค้านะคะ ลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ และมีการ ใช้ภาชนะที่ทำจากวัสดุจากธรรมชาติค่ะ
ปัจจุบันตลาดลองแลครับได้รับความนิยมมากขึ้นเลยครับแต่ละร้านก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองทั้งการแต่งกายรับบรรจุภัณฑ์สินค้าที่ทำมาและทำมาจากธรรมชาติด้วยครับสินค้าที่ทำมาก็มาจากชุมชนเองทั้งหมดเลยครับพืชผักผลไม้ขนมพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านสินค้าโอท็อปงานฝีมือต่างๆนะครับ ได้ไปซื้อของที่นี่กันแล้วก็ยังมีนะครับจุดที่เอาไว้เช็คอินถ่ายรูปสวยๆกันด้วยแล้วก็ได้อุดหนุนร้านค้าแล้วก็ฝีมือของชาวบ้านในพื้นที่กันนะครับ